ครับ สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมเป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาวขนาดมาตรฐาน 9 นิ้ว เฉพาะใบมีดจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ เป็นมีดที่เก่าแก่แล้วก็สวยงามมากๆเลย กันเขาเป็น เหล็กด้ามนะครับ แล้วก็ด้ามจับเขาก็จะ เป็นไม้นะครับ เป็นไม้ที่ก็มีความแห้งแล้วก็มีร่องรอยการแตกนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นธรรมชาติของเนื้อไม้นะครับ การรัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโต เก่าแก่สวยงามมากเลยครับเล่มนี้ อายุเขาก็ 90 กว่าปีได้แล้วนะครับ บางคนดูเผินๆอาจจะมองว่าเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยเสียด้วยซ้ำไป แต่จริงๆแล้วเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ ฝีมือ ช่างสอน ช่างประจำวัดหนองโพนะครับ ลายหน้าเกี้ยว เก่าสวยงามนะครับ ขนาดเขากระทัดรัดมากเลย ถ้าใครเล่นพุทธคุณนะครับ ก็ผมว่ามีดด้ามไม้ฝักไม้นี่ก็ตอบโจทย์แล้วครับ ดูความหนาแน่นของข้างนะครับ อัดแน่นๆเต็มๆ ไม่มีโยกคอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าได้ไปแล้วมีดจะโยกมีดจะไม่แน่นนะครับ สันใบมีดก็ถือว่าหนาดี ด้านหลังก็จะเป็น คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ เป็น เอกลักษณ์ของช่างสอนเลยครับ ที่จะสลักลายหน้าเกี้ยวแล้ว แล้วก็จะมี คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยนะครับ มีดหน้าเกี้ยวก็จะ เด่นในเรื่องของเมตตามหานิยมด้วยนะครับ สามารถใช้ทำน้ำมนต์ได้ เรื่องพุทธคุณเขาก็ครอบจักรวาลอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นหน้าเกี้ยวก็จะ เด่นในเรื่องของความรักความเมตตานะครับ บางคนใช้ อาราธนาทำน้ำมนต์นะครับ พรมมาที่ใบหน้าตัวเอง พรมใส่ของที่ขายนะครับ ก็จะ ทำให้เป็นมหาลาภมหาเสน่ห์เป็นต้นนะครับ สวยงามสมบูรณ์ ใครชื่นชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย พุทธคุณครอบฟ้าครอบจักรวาลนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ